เฮาฟังซื่อๆเฮาก็ฮู้แล้วว่าต๋อยลาบก้อยมาจากหยังแต่ของเฮาบ่มีตาลาบตะก้อยเด้ เฮาก็สิมีแก้วฮ้อนมีหม่ำมีเนื้อทุบสมตอน พวกอูเพีย ขึ้นซื้อครับร้านนี้เปิดมาประมาณสี่สิบสองปีครับผม ประกวดอยู่สารคามงานกาชาดก็ได้ชนะเลิศครับผมมื้อนั้นก็ได้ที่หนึ่งมานั่นล่ะเฮาเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดด้วยความฮัก โดยเฮ็ดโดยใจ จังอยู่ร้านนี่เขาหัวพริกป่นสิบ่ซื้อใส่เฮ็ดเองมันประกันเฮ็ดเองขัวเองนั่นน่ะ เนื้อบ้านเฮาหนึ่งมันสิได้เปรียบในมันสด สองมันกินหญ้ากินเฟี้ยงกินหอมมันสิต่างกันกับเฮาที่ขุนกับงัวขุนเฮาเฮ็ดเองเฮาคัดสรรเองเฮาเรียกเองแล้วเฮาการันตีได้เลยว่าเอาของร้านเฮาไปกินนี่บ่แซ่บบ่เอาเงินอีหลีอีหลีเด้ อีหลีมั่นใจเลย ก็สิเฮ็ดอูเพียนแล้วก็เฮ็ดก้อยแล้วก็เฮ็ดเนื้อทุบเฮ็ดให้เบิ่ง นี่คืออูเพียเด้ ตะไคร้มันสิซอยหอมใส่นี่แหล้วพริกป่นเฮานี่แหล้ว ข้าวคั่วใส่ใส่ใจน้ำ ขาบ่ได้คือบีนี่ล่ะ วันนี้เฮาก็ใส่เนื้อเนี่ยน่องลายนี่ละขาลาย เมียเอิบเผาเสียรองให้ใส่น้อยหนึ่งมันยังแซ่บน้ำกับน้ำซุปเฮาสิละน้ำต้มเฮานี่ละ ใส่ลูกโดดจังน้อยนี่บักพริก วันนี้เฮาก็เตรียมผักโหระพาอีเลือดหรือใบชะพูนี่ละแล้วก็ผักซีลาวนี่ละ นี่ละผักใส่อูเฮา นี่แล้วนี่คืออูเพียนนั่นมันเริ่มสุกก็ได้เนื้อ เนื้อสุกแบบสิก็สิไปลงลงผักเลย พอผักมันบ่ใส่เวลาโดน นี่ เอาใส่ผักใส่หยังแล้วมันก็สิประมาณนี้ละอูเพียลานเฮานี่ประมาณนี้ละน้ำคุกคิกซ้ำนี่ละ เฮ็ดก้อยเดี๋ยวส่วนมากบ้านเฮามันมีก้อยฟักกับก้อยซอยนี่แหล้วเนื้อเฮาก็คั่นแค่นี้เนี่ยแล้วก้อยซอยเฮาก็ ขันซอยจุ มันก็เนี่ยสะโพกคือเก่าละ เพราะว่าเนี่ยตัวนี้มันเฮ็ดได้หลายอย่าง ขันก้อยฟักเหรอเฮากับมาฟักมันมุนนี่คือเครื่องในมันนี่บ้านเฮาเขาเอิ้นคันแทนานี่เฮากับหาดบีจักน้อยนี่คือบีเฮาต้องใส่บีพกได้ร้านเฮาบีเฮาไปซื้อบีพกมาเฮ็ดเอง อันนี้ซอยจุเนาะแก้วเฮาต้องมีแก้วเพียบัดนี้นี่แก้วเพีย เท่านี้ก็รู้แล้วนี่ ก่อนที่เป็นเนื้อทุบเฮาก็เนื้อสะโพกได้นี่เนื้อสะโพกก้อนนึงเฮาก็ต้องมันลืบออก เฮาบ่ที ให้มันเอ็นที่มันเหลียหน่อยที่สุดขาวๆนี่แทบสิบ่มีบ่เนื้อทุบตัวนี้ก้อยเฮ็ดซอยจุเฮ็ดหยังนี่แซ่บที่สุดนี่คือเนื้อตัวนี้เฮาต้องมาขึ้นเนื้อ นี่ครับเนื้อทุบ มันต้องเป็นแผ่นจังซี่ เวลานั้นเขาก็ไปตาก ตากก็สิตากแดดกว่าๆแต่มันสิแห้งอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ต่ำกว่านั้นมันสิอยู่ได้เป็นเดือนมื้อนี้มันสิบ่มีขึ้นล่ามันเถอะเนื้ออยู่นี่วันนี้มาย่างเตาถ่านครับร้านเฮาใส่เตาถ่าน บ่มีใส่เวียบใส่หยังเตาถ่านอย่างเดียว เอาน้ำย่างเด้อ ก็นี่ประมาณนี้ จัดใส่จาน นี่ละบ่แซ่บบ่เอาเงินเฮาเฮ็ดเองเฮาคัดสรรเองเฮาเรียกเองแล้วเฮาการันตีได้เลยว่าเอาของร้านเฮาไปกินนี่ คันคือว่าล่ะเฮาใส่ใจบ่แซ่บบ่เอาเงินอีหลีอีหลีเด้ อีหลีมั่นใจเลย